ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ แล้วก็สาระเพื่อเศรษฐกิจของเราเป็นส่วนของทุเรียน และประเด็นคำถามที่น่าสนใจ ซึ่งเราอาจจะต้องให้พี่น้องเกษตรกรฟังก่อน แล้วเป็นผู้ตัดสินใจ ประเด็นก็คือคำถามที่ถามว่าหมอทุเรียนปีนี้ทำสารเดือนกรกฎาคมดีไหม เป็นคำถามที่กว้างครับ แล้วก็ตอบยากมาก แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเป็นคำถามเราก็ต้องมาหาคำตอบเป็นแนวทางหรือการวิเคราะห์ ก่อนอื่น ผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ก่อนว่า กลุ่มพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนเนี่ยจะมีลักษณะอยู่สามกลุ่มคือกลุ่มทำสาร หรือเอ่อกลุ่มที่ทำเร็วก็คืออาจจะมีหัวธรรมชาติปนอยู่ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มธรรมชาติ กลุ่มที่สามก็คือรุ่นหลังหรือรุ่นล่า อันนี้คือลักษณะของเอ่อ การวางแผนของพี่น้องเกษตรกร แต่อีกส่วนหนึ่งครับ สิ่งที่เราจะต้องมา มองเป็นส่วนองค์ประกอบก็คือเรื่องของลักษณะของพื้นที่ พื้นที่บางส่วนอย่างเช่นเขตพื้นที่ดินทรายอำเภอขลุงก็จะออกดอกเร็วกว่าเก็บเกี่ยวเร็วกว่า พื้นที่ที่ออกดอกช้าอย่างเช่นขลุงบางส่วนโป่งน้ำร้อนนะครับ หรือถ้าใหม่บางส่วนเนินดินแดง นั่นก็คือกลายจะเป็นรุ่นหลัง รุ่นหลังกับรุ่นล่า ส่วนพื้นที่ทั่วไปนะครับ ก็จะกลายเป็นรุ่นธรรมชาติ อันนี้ก็อาจจะเป็นพื้นที่อำเภอมะขามอำเภอเมืองหรือลักษณะโดยรวม ซึ่งจำนวน พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้เนี่ย ก็จะแยกออกเป็นสามกลุ่มย่อยอีก คือธรรมชาติเนี่ยอาจจะเป็นหัวธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมดา แล้วก็ธรรมชาติรุ่นหลัง หรืออาจจะช้าออกไปนิดนึง ซึ่งจะใช้ระยะเวลาตรงนี้ เพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็น ขอให้เข้าใจครับว่าสิ่งที่เราจะตอบวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นคำถามที่ตรงก็คือกลุ่มผู้ทำสารกับกลุ่มหัวธรรมชาติ ทำไมถึงเรียกว่าหัวธรรมชาติก็คือเร็วกว่าธรรมชาตินิดหน่อยนั่นหมายความว่าจะออกดอกอยู่ในเดือนพฤศจิกายนต้นแล้วก็เก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงของอมีนาปลายเมษา บางครั้งก็อาจจะเหลือผลผลิตเหลื่อมเข้าไปถึงหลังสงกรานต์ แต่ในส่วนของสิ่งที่เราจะต้องนำมาเป็นส่วนประกอบสำคัญ ผมย้ำนะครับว่าส่วนประกอบที่เราจะตัดสินใจสำคัญเพื่อหาคำตอบว่าเราจะทำสารเดือนกรกฎาคมดีหรือไม่ เราไม่ได้สนับสนุนนะครับแต่ให้สาระความรู้ความเข้าใจ ประการแรก หลักสำคัญที่หนึ่งก็คือท่านจะต้องย้อนกลับไปดูทุเรียนของท่านว่าณเวลานี้สภาพต้นสวยดีแล้วแตกใบอ่อนเป็นยอดแดงแล้ว ถ้าหากว่าทุเรียนของท่านยังแตกใบอ่อนเป็นยอดเล็กแคะแกนบ้างดีแตกบ้างไม่แตกบ้างอันนี้เป็นคำตอบได้เลยครับว่าท่านไม่ควรจะทำ วันนี้มิถุนาหรืออาจจะเป็นเดือนกรกฎาก็แล้วแต่ เขาจะต้องแตกใบอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แตกยอดแดงมีความสมบูรณ์ มีความพร้อม เพราะใบชุดนี้จะเป็นใบชุดที่สำคัญที่สุดก็คือทำสารในเดือนกรกฎาคม นี่คือคำ ตอบที่หนึ่งที่ท่านจะต้องย้อนกลับไปดู เอาถ้าหากว่าใบดีแล้วสมบูรณ์แล้วและกำลังจะแตกท่านก็ต้องไปดึงให้แตกใบอ่อนอันนี้คือเรื่องสำคัญที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ต้องมาดูส่วนที่สองครับ ส่วนที่สองก็คือเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ เราทราบนะครับว่าปีการผลิตนี้จะเป็นปี ที่สภาวะอากาศโดยรวมเป็นลานิญา ฝนตกชุกฝนตกต่อเนื่องฝนตกยาวนาน แต่ ข้อมูลจาก กรมอุตุนิยมวิทยาก็ขัดกันนิดหน่อย บอกว่าในส่วนของปีการผลิตนี้เป็นลานิญาก็จริงแต่ว่าโดยรวมแล้ว ภาวะปริมาณน้ำจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยกลาง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมอธิบายตรงนี้ก่อนว่าค่าเฉลี่ยกลางคือเราต้องย้อนกลับไปในอดีตนะครับว่าฝนที่ตกทุกตกต่อเนื่องเนี่ยอันนั้นคือค่ากลางเฉลี่ยสิบปีแล้วปีนี้มากกว่าก็แสดงว่าสรุปได้ว่าปีนี้ฝนเยอะ ทีนี้จะเยอะเมื่อไหร่ล่ะ เดือนกรกฎาคมมีการพยากรณ์ทั้งด้านวิทยาศาสตร์และก็โหราศาสตร์นะครับว่าฝนจะทิ้งช่วงประมาณ สิบถึงสิบห้า วันก็คือตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมไปถึงกลางเดือนกรกฎาคม โอ้ถ้าอย่างนี้นี่เหมาะเลยสำหรับการทำสาร แต่นั่นหมายความว่าเหมาะสำหรับทำสารก็จริงแต่ต้องสภาพต้นสมบูรณ์ แล้วก็เหมาะอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมาะสำหรับการแตกใบอ่อนการชักนำการดึงใบอ่อนให้แตกเพื่อที่จะให้เขาแตกใบอ่อนเต็มที่และเราก็จะมีการให้สารสารตัวนี้ก็คือฮอร์โมนตัวแพโคบิทาโซน ให้เท่าไหร่ให้อย่างไรนั้นเป็นเรื่องสาระอีกส่วนหนึ่งที่เรา ก็จะนำเสนอ แต่ประเด็นคือต้องเข้าใจนะครับว่า ในส่วนของเดือนกรกฎาคมจะมีสภาวะฝนทิ้งช่วง มีแสงแดดยาวนานมีความร้อนสูงมีแสงอุณหภูมิมีความชื้นที่สูงทุเรียนจะแตกใบอ่อนง่าย เสร็จแล้ว ต่อไป พอไปถึงเดือนสิงหา กันยายน จะเป็นสองเดือนแห่งสภาวะที่ฝนจะตกหนัก เอากันง่ายๆครับว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมา น้ำป่าทั้งตั้งแต่ภาคเหนือก็เจอปัญหาทางแม่สอดทางตากทางบ้านเราเองก็น้ำป่าทางเขาก็ลงมา เรียกว่าเครื่องจมน้ำกันไปหลายสวนทีเดียว ภาวะเช่นนี้เนี่ยจะเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ท่านจะต้องนำมาประกอบการตัดสินใจว่าจะทำสารเดือนกรกฎาหรือไม่ เพราะอะไร คือวันที่เราทำสารนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากครับเราทำได้ แต่เราต้องย้อนกลับไปว่าหลังจากที่ท่านให้สารไปแล้ว อย่างน้อย เราให้เมื่ออายุสี่สิบห้าวันเราก็จะต้องดูแลไปอีกสี่สิบห้าวันถึงสองเดือนคือการชุดสะสมความสมบูรณ์และเมื่อนับหลังจากวันที่ให้สารไปหกสิบวัน ถ้าฝนไม่ทิ้งช่วงเลยโอกาสการออกดอกของทุเรียนย่อมไม่มี ย่อมไม่มีนะครับถ้าหากว่ามีสภาวะฝนทิ้งช่วงให้สักห้าวันโอกาสการออกดอกของทุเรียนจะมีขึ้นมา เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องไป ย้อนดูประวัติ สมมุติว่า เราทำการให้สารวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสมมุตินะครับเราก็ต้องนับไปอีกยี่สิบกรกฎาคมก็เป็นสิงหากันยายี่สิบกันยาโอ้เป็นเวลาแห่งฝนถล่มทลายเลย นั่นหมายความว่าทุเรียนเราจะต้องแตกใบอ่อนใหม่เพราะสารหมดอายุการออกดอกย่อมไม่เกิดขึ้น ถ้าเป็นเหตุผลเช่นนี้แล้วแสดงว่าเป็นคำตอบให้กับพี่น้องชาวสวนแล้วว่าเราไม่ควรทำ แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากว่าเราไปย้อนสถิติดูว่า ปกติในสวนของเราเนี่ยสมมติเราทำสารวันที่ยี่สิบกรกฎาคม สิงหายี่สิบกันยามันมีฝนทิ้งช่วงให้เราฝนตกก็จริงแต่ว่าเขตนี้เนี่ยมันไม่ตกมันไม่มากมันมีฝนทิ้งช่วง เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกันเพราะฉะนั้นคำตอบก็คืออ่าเราเรามองเห็นแล้วว่าเรามีช่องทางเราทำได้เพราะคำพูดของพี่น้องชาวสวนที่ทำสารบอกว่าขอแค่ห้าวันเสร็จแล้วมันก็ต้องย้อนกลับมาดูอีกข้อที่สามนะครับ สายพันธุ์ ถ้าเป็นพันธุ์กระดุม เราย่อมเข้าใจครับว่าพันธุ์กระดุมมีโอกาสที่จะออกดอกได้เร็วกว่าพันธุ์หมอนทอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นดินทรายฝนน้อยเป็นสายพันธุ์กระดุมเราทำได้ แต่ถ้าเป็นหมอนทองฝนตกชุกประวัติไม่เคยมีฝนทิ้งช่วงให้ คำตอบก็คือเราไม่ควรทำในเดือนกรกฎาคม นี่เรายังไม่ได้พูดถึง ประสบการณ์เทคนิคการดูแลการบริหารจัดการนะครับของพี่น้องชาวสวน เราพูดถึงโครงสร้างหลักๆมาดูต่อนะครับว่าอ้าวถ้าสมมุติว่าแล้วอย่างกรณี ที่เราสรุปให้ตรงนี้เนี่ย มันยังมีแนวทางอื่นหรือมีช่องทางอื่นไหม คำตอบคือก็ยังมีอยู่ครับ ในเมื่อเราทำสารเดือนกรกฎาคมไม่ได้ เหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองก็คือ ในส่วนของพื้นที่เราเนี่ย ในเดือน กันยายน หรือเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมเนี่ย ถ้ามันมีสภาวะฝนทิ้งช่วง เราเคยออกดอกได้เราก็ทำได้แต่ถ้ามันไม่มีเราก็ทำไม่ได้ ฉะนั้นหลักสำคัญที่ผมให้ไว้เป็นข้อ จำกัดสำคัญคือหลังจากที่เราให้สารแล้วครบ สี่สิบห้าถึงหกสิบวัน พื้นที่นั้นมีฝนทิ้งช่วงให้หรือไม่ ถ้าไม่มีเลยก็อย่าทำประการต่อมา ในส่วนของภาวะ หลักสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าเมื่อเราให้สารไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือให้สารเต็มประสิทธิภาพ พอผ่านไปสองเดือนหลังจากให้สารสารเสื่อมสภาพสารหมดอายุ ถ้าหากว่าสภาวะอากาศ ฝนตกแฉะเขาจะไม่แตกใบอ่อนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนทิ้งช่วงอากาศร้อนแสงแดดยาวนานความชื้นสูงเขาจะแตกใบอ่อนทันทีเพราะสารนั้นเสื่อมอายุหรือหมดประสิทธิภาพลง คือเราต้องเข้าใจว่าตัวฮอร์โมนหรือสารแพคโคบิวทาโซน เขาเป็นฮอร์โมนที่ไปทำหน้าที่ในการควบคุมฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid คือตัวที่ทำให้แตกใบอ่อน ถ้าเราให้เขามากเขาอยู่คงทนเขาก็คุมกระใบอ่อนได้แต่เมื่อเขาหมดอายุและสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยคือยิ่งร้อนยิ่งชื้นยิ่งมีฝนตกไนโตรเจนสูงขึ้นจิ๊บก็จะสูงขึ้นเขาก็จะไปมีอำนาจเหนือสารทุเรียนซึ่งเขาก็จะแตกใบอ่อนเราก็จะผิดพลาด นี่คือประเด็นที่ท่านจะต้องเข้าใจ ทีนี้ อาจจะมีคำถามต่อไปว่าอ้าว แล้ว ถ้าผม ไม่ทำตรงนี้ล่ะ ด้วยเหตุผลคือหนึ่ง สภาพต้นไม่พร้อม เหตุผลที่สองคุณภาพใบยังไม่ได้เหตุผลที่สามคือในพื้นที่ท่านฝนไม่ทิ้งช่วงเลย แล้วเราจะแก้ไขตรงนี้อย่างไร เราต้องเข้าใจนะครับว่า เรายังสามารถ ดำเนินการได้ถ้าเรามองเป้าหมายการตลาดที่จะเก็บเกี่ยวในเดือนมีนา หรือเดือนเมษายนต้น เราก็จะมีเวลาอีกส่วนหนึ่งก็คือเดือนกันยายน พี่น้องเกษตรกรครับถ้าเราลองมาย้อนดูว่าในการทำสารเดือนกรกฎาทำไม่ได้ เดือนสิงหาก็จะเป็นเดือนที่สอง เดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่เราจะต้องไปชักนำให้เขาแตกใบอ่อน เป็นเดือนที่เราจะเข้าใจนะครับว่าทุเรียนจะมีการแตกใบอ่อนในเดือนกันยาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาแตกใบอ่อนแล้วต้นสมบูรณ์ไม่พอในเดือนกรกฎาสิงหาก็จะไปแตกใบอ่อนเดือนกันยา ตรงนี้แหละครับก็จะเป็นจังหวะหนึ่งที่เราก็จะต้องไปช่วยดึงใบอ่อนเดือนกันยาส่งเสริมเดือนกันยาให้ใบนั้นสมบูรณ์เต็มที่ให้เขาแตกใบอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยาแล้วเราก็ไปให้สารในเดือนกันยายน อันนี้เราทำได้ในกรณีแก้ไข ทีนี้ประโยชน์ล่ะ ประโยชน์มันจะได้อะไรจากตรงนี้ ประการที่หนึ่งเราต้องเข้าใจครับว่า เมื่อเดือนกรกฎาต้นมันไม่พร้อมเราก็ทำไม่ได้แต่พอไปถึงเดือนกันยาเนี่ยเขาแตกใบอ่อนจำนวนใบอ่อนเยอะเป็นพื้นที่ดีต้นสมบูรณ์เราก็ทำได้เป็นเหตุที่หนึ่ง เหตุผลที่สองที่สำคัญนะครับคือถ้าเราลองนับดูครับกันยาตุลา กันยาตุลาเนี่ยเป็นเวลาสองเดือนซึ่งปลายตุลาฝนเริ่มทิ้งช่วงแล้วก็อาจจะทิ้งช่วงสามวันห้าวันเจ็ดวันโอกาสการออกดอกของทุเรียนย่อมมีมากขึ้น กว่าในเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมเนี่ยจึงเป็นเดือนที่เหมาะสมต่อการออกดอกสำหรับกลุ่มผู้ทำสารเพราะฝนทิ้งช่วงให้ประกอบกับในส่วนของสารซึ่งเราให้เข้าไปเนี่ยยังไม่เสื่อมประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นโอกาสของความสำเร็จย่อมสูงขึ้น ก็จะเป็นเหตุผลสนับสนุนที่สองคือมีสภาวะฝนทิ้งช่วง มาดูส่วนประกอบที่สามเป็นเหตุผลสำคัญก็คือ คือในสภาวะตรงนี้เนี่ย ถามว่าแล้ว การออกดอก ของทุเรียนในกลุ่มทำสาร ในเดือนสิงหาเดือนกรกฎากับเดือนกันยาเนี่ย อันไหนจะออกดอกง่ายกว่ากันก็ต้องเป็นเดือนกันยายนนะครับเพราะอะไรเพราะสมบูรณ์มากกว่า อากาศเอื้ออำนวยคือมีฝนทิ้งช่วงและเราก็มีระยะเวลาในการเพิ่มจำนวนใบให้มันสมบูรณ์ขึ้น นี่คือเหตุผล ก็เป็นคำตอบให้ท่านแล้วนะครับว่าถ้าเราทำ เดือนกรกฎาไม่ได้เราก็มาทำเดือนกันยา คือประเด็นตรงนี้เป็นช่วงช่องใหญ่ๆนะครับ บางท่านอาจบอกเอ้าก็เดือนกรกฎาก็คือสิงหาก็ถือว่าเป็นรุ่นเดียวกัน อธิบายอย่างนี้นะครับกรกฎาสิงหาต้นเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกัน ก็คือถัดไปประเด็นย้อนกลับมาตรงที่เดือนกันยายน เดือนกันยายนนั้นเป็นเดือนที่ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกว่าทำสาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ใช่ละครับ เพราะว่าในส่วนของการให้สารนั้นองค์ประกอบนั้นมีหลักการซึ่งผมจะอธิบายภายหลัง แต่ให้เข้าใจว่าก็ต้องเป็นการให้สาร ในปริมาณของสารนั้นเราก็ต้องไปดู ดูหลักสำคัญคืออะไร ถ้าท่านให้สาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีเวลาอยู่กับต้นทุเรียนคุมใบอ่อนได้แค่สองเดือน แต่ถ้าท่านให้สาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ การหรือศักยภาพความสามารถเขาจะคุมได้แค่ สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วัน ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับแสงแดดความชื้นถ้าฝนตกเขาไม่แตกถ้าถ้าอากาศร้อนแสงแดดดีความชื้นสูงเขาก็จะแตกใบอ่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นหลักสำคัญที่เราต้องไปหาความสัมพันธ์กับในส่วนของปริมาณฝนในพื้นที่ รายละเอียด เราก็จะให้ในเชิงปฏิบัติกันอีกครั้งหนึ่งแต่ให้เข้าใจในหลักการตรงนี้ ทีนี้ประการต่อมาตลาดล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับ เราต้องเข้าใจว่าอย่างทุเรียนพันธุ์กระดุมเนี่ยเขาเร็วมากแค่แปดสิบกว่าวันเก้าสิบกว่าวันก็ตัดขายแล้วเพราะฉะนั้นกระดุมเนี่ยจึงเป็นการออกดอกง่ายออกดอกเร็วเก็บเกี่ยวเร็วเราก็ทำได้ในส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์หมอนทองมันก็จะเป็นส่วนที่จะต้องช้ากว่าเป็นพันธุ์หนักกว่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางระบบ ของสายพันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นเดียวกัน การตลาดนั้นให้เข้าใจครับว่า เราจะเห็นภาพ เป็นภาพหลักๆทุเรียนในเขตพื้นที่ของทางภาคใต้ก็ตั้งแต่เดือนธันวามกราและก็กุมภาต้นก็จะเริ่มหมดไป พอหมดที่กุมภาพันธ์ กลางๆเราก็จะมาตั้งรับกันที่ภาคตะวันออกจากกระดุมที่ปลายกุมภาเดือนมีนา พอไปถึงกลางมีนาก็จะเป็นหมอนทองในรุ่นทำสาร เสร็จแล้วก็จะไปรุ่นต่อไปก็คือเดือนเมษายนต้น ต้นเมษายน นี่คือภาพการตลาดซึ่ง เรามีเวลาให้เลือก ตรงนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรท่านจะต้องเป็นผู้เลือกตัดสินใจ แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าบางอย่างบางเรื่องนั้น ในลักษณะของความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่เป็นเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนการเจริญเติบโต ขั้นตอนมันก็จะเป็นขั้นตอนแค่หลักการง่ายๆคือหนึ่ง ถ้าหากว่าเราตั้งเป้าหมายการตลาดจะทำสารหรือจะผลิตทุเรียนนอกฤดูแล้วเราก็ต้องมาดูความสมบูรณ์ของต้นเป็นลำดับที่หนึ่งสร้างปริมาณใบอ่อนให้มากเป็นลำดับที่สองให้สารอย่างถูกต้องเป็นลำดับที่สามสะสมความสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องเป็นลำดับที่สี่หาจังหวะเวลาโอกาสชักนำให้ออกดอกเป็นจังหวะที่ห้าและกระบวนการตรงนี้ถ้าออกดอกมาแล้วเสร็จเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ ผมอธิบายขั้นตอนตรงนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่เอ่อเชื่อว่าหลายท่านนั้นมีประสบการณ์อยู่แล้วเพียงแต่หลักการโครงสร้าง จะตัดสินใจในปีนี้อย่างไรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ผมตอบ กับคำถามก็คือทำสารเดือนกรกฎาคมดีหรือไม่ คำตอบมันออกมาหมดแล้วนะครับ หลายท่านบอกเอาไม่เห็นมีคำตอบเลยก็ที่อธิบายมาทั้งหมดคือหนึ่ง ท่านต้องเข้าใจว่า หนึ่ง สภาพต้นท่านพร้อมแล้วหรือยังคือสมบูรณ์ สอง ท่านทำใบอ่อนได้แล้วหรือยังใบอ่อนจะต้องเป็นยอดแดงทั้งหมด ถ้าเดือนกรกฎาไม่ได้เราก็ยังเดือนสิงหาก็ยังได้ถือเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ สามเมื่อได้ใบอ่อนปริมาณมากแล้วท่านต้องขยายพื้นที่ใบอ่อนให้กว้างที่สุดเพื่อเป็นพื้นที่รับสารอ้าว สี่ การให้สารนั้นจะต้องให้สารในอัตราที่เหมาะสมคือ เราจะต้องคำนวณว่าจากวันที่เราให้สารไปจนถึงวันที่ออกดอกเนี่ยถ้าหากว่ามันเกินสี่สิบห้าวันยังไงเราก็ต้องให้สาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหากว่าสภาพใบพร้อมอาจจะให้ครั้งเดียวถ้าใบไม่พร้อมก็ต้องอาจจะให้สองครั้ง ในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองครั้งเสร็จแล้วสามเมื่อให้สารครบถูกต้องแล้ว การสะสมความสมบูรณ์จะต้องเป็นไปอย่างมีระบบ นั่นหมายความว่าเราจะต้องให้ใบเขียวใบเข้มใบดำใบตันยอดตันใบชี้ตรง และจำนวนของวันเวลาก็จะต้องไม่เกินสองเดือน เพราะเกินสองเดือนแล้วโอกาสการแตกใบอ่อนจะสูงขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาย้อนดูในระบบว่าเขา ฝนทิ้งช่วงหรือไม่ ถ้าหากว่าไม่มีสภาวะฝนทิ้งช่วงบางครั้งเทคนิคการคุมใบก็จะต้องนำมาใช้ต่อจากหกสิบวันหลังจากให้สารเป็นเก้าสิบวัน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวกดตัวคุมตัวบ่มใบตัวอะไรนี่แหละครับคือ จากหกสิบวันไปถึงเก้าสิบวันถ้าฝนไม่ทิ้งช่วงถ้าฝนทิ้งช่วงความจำเป็นตรงนี้ก็ไม่มีเราก็จะเข้าสู่ระบบของการส่งเสริมการออกดอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นหลักการตรงนี้แหละครับจึงให้ไว้เป็นสาระสำคัญเพื่อประกอบการตัดสินใจ ว่าเราไม่จำเป็น หรือเราไม่ใช่ว่าจะต้องทำเดือนกรกฎาใบไม่พร้อมก็ทำสิงหาสิงหาไม่พร้อมก็ทำกันยากันยาไม่พร้อมเราก็ไปทำหัวธรรมชาติต้นตุลา หรือทำธรรมชาติหรือทำรุ่นธรรมชาติรุ่นหลังหรือทำรุ่นล่านะครับซึ่งคำว่ารุ่นล่านั้นก็คือ เราก็ปล่อยเขาเจริญเติบโตไปตามปกติเดือนพฤศจิกายนชาวสวนทั่วไปชักนำให้ออกดอกเราก็ไปดึงใบอ่อนซะ เป็นเดือนแห่งการชักนำหรือกระตุ้นให้แตกใบอ่อนเสร็จแล้วเราก็ไปบริหารจัดการในเดือนธันวาเดือนมกราออกดอกเดือนกุมภาพันธ์เก็บเกี่ยวที่มิถุนาปลายกรกฎาต้นเราก็ยังทำได้ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นส่วนที่ผมให้สาระเป็นความรู้ในเช้าวันจันทร์นี้ครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะเป็นคำตอบนะครับทีนี้ประเด็นเราก็คงคุยกันต่อว่าในสภาวะโดยธรรมชาติในระบบของการผลิตเนี่ย คือเราอย่าไปมองในลักษณะของเอ่อเป็นสิ่งที่เป็นบวกหรือเป็นลบ คืออธิบายง่ายๆครับว่าคนที่เป็นกลุ่มผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการทำสารก็จะ มีภาพที่เป็นลบ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ทำการผลิตทุเรียนนอกฤดูก็จะมีภาพเป็นบวก ทั้งนี้ ก็ต่างคนต่างมีแนวทางหรือต่างคนต่างมีแนวคิด ผมอธิบายง่ายๆครับว่า ไม่มีใครที่จะไปสรุปได้ คือประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่เราในฐานะที่เป็น เจ้าของสวนเป็นผู้จัดการ เราเข้าใจในส่วนของทุเรียนมากน้อยเพียงใด ความสามารถในการไปวิเคราะห์การมองการอ่านการพูดคุยกับต้นทุเรียนจะเป็นคำตอบ แต่ในทางกลับกันเหมือนกัน ถ้าอย่างกรณีของข้อจำกัด ความรู้ประสบการณ์ความเข้าใจ เราไม่มีเราอย่าทำ ประการที่สองเวลา แรงงานความละเอียดเราไม่มีเราก็อย่าทำ ประการสุดท้ายครับ สิ่งที่เราคิดว่า เรา เพียงพอใจแล้วกับในเรื่องของปริมาณการตลาดราคาคุณภาพถ้าเราพอใจตรงนี้เราก็ยึดหลักอยู่ตรงนี้ นี่คือหัวใจสำคัญที่ผมอยากจะสรุปในช่วงท้ายรายการคือ สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ที่จะเป็นคำตอบให้กับท่านได้ก็คือ วันนี้เวลานี้พี่น้องชาวสวนท่านสามารถคุยกับต้นทุเรียนของท่านได้แล้วหรือยัง คำว่าคุยกับต้นทุเรียนคือไปถามสารทุกข์สุขดิบว่าเออสมบูรณ์ดีไหมอาอาสมอยากกินอะไรอ่ามีความสุขดีหรือเปล่ามีความเจ็บป่วยอะไรและต้องการที่จะให้เรานั้นไปรักษาเยียวยาตรงไหน นี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับถ้าเราในฐานะที่เป็นเจ้าของสวนเป็นผู้จัดการฟาร์ม เราคุยกับต้นทุเรียนของเราได้เราประสบความสำเร็จทุกด้านครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธรรมสารกลุ่มทำสารกลุ่มทำนอกฤดูกลุ่มธรรมชาติกลุ่มรุ่นหลังหรือรุ่นล่า เพราะอะไรเพราะว่าเราสามารถที่จะคุยกับทุเรียนของเราได้ ภาษาที่เราจะคุย ภาษาใบ คนเราเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามองโง่เฮงมองหน้าตามองความสดใสมองผิวพรรณทุเรียนก็คุยกันแค่ภาษาใบอย่างเดียว ท่านเห็นภาพท่านมองใบท่านอ่านใบออกบอกได้รู้ทั้งโครงสร้างของต้น เพราะใบนั้นเป็นโรงครัวเป็นแหล่งผลิตพลังงานที่สำคัญ ที่จะผลิตพลังงานเลี้ยงตั้งแต่ยอดสุดจนไปถึงปลายราก ย้ำนะครับว่าพลังงานที่รากที่ใบผลิตส่งไปถึงปลายรากแล้วรากที่มีประสิทธิภาพก็จะดูดซับปัจจัยขึ้นไปสู่ใบเพื่อให้แปรสภาพเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นในส่วนของภาษาใบจึงเป็นคำตอบที่สำคัญที่สุด อันนี้ก็คือเรื่องที่ผมเองอยากจะมาย้ำในช่วงท้ายรายการ ความสัมพันธ์ตรงนี้ ในส่วนของเป็นสิ่งที่เราจะหาคำตอบได้เอายกตัวอย่างง่ายๆวันนี้ ท่านเข้าไปในสวนทุเรียน ท่านเห็นภาพต้นทุเรียนกี่ภาพ และท่านเข้าใจหรือไม่ ทุเรียนตัดลูกแล้วเฮ้ยทำไมมันอยู่ดีๆตอนวันตัดมันก็ใบดีแล้วมันก็ทรุดเลยตอนนี้ใบหงอยไปหมดเลย อันนี้คือภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง เอ๊ะวันนี้ทำไมทุเรียนมันถ่ายใบก็วันที่เราตัดทุเรียนมันก็ดูดี แสดงว่ามันจะแตกใบอ่อนหรือเปล่า ภาพที่สาม เอ๊ะทำไมในส่วนของทุเรียนปีนี้เราดีเหลือเกินครับ น้ำหนักก็ดีหนามก็เขียวโอ้วันนี้มันแตกใบอ่อนได้ แต่ว่าใบอ่อนที่แตกมาเอ๊ะทำไมมันบิดบิดงองงเล็กๆเหมือนกับว่าโดนเพี้ยเอ๊ะมันเพี้ยไปดูเพี้ยมันก็ไม่มี วันนี้ทุเรียนของเรา แตกใบอ่อนแต่ในลักษณะใบอ่อนทำไมมันก็เหมือนจะ เอ่อปกติแต่มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ใบมันเล็กนี่คือคือภาษาที่ผมจะให้ท่านเข้าใจเป็นภาษาใบ อยากจะรู้คำตอบท่านต้องไปคุยกับต้นทุเรียนเอง อ้าว จะไปคุยได้ยังไงก็คุยกับมันไม่รู้เรื่องนะครับหมอทุเรียนนี่พูดแปลก พรุ่งนี้ผมคุยให้ฟังครับคุยให้ฟังว่าเมื่อเวลาที่ทุเรียนเนี่ยเขาส่งภาษาใบมาให้เราเนี่ยเขาบอกอะไรให้เรารู้บ้างพรุ่งนี้ไปติดตามกันต่อก็แล้วกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ